เอ้ย รถลุกเร็ว ไอ้คนเนี้ย เนี่ย มันแบบวัว เป็นไงเป็นไงเป็นไง เอาเลยไปเลย โอ้โอ้อร่อยจังเลย
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรค
ชัดร้อย ว่านจุด
เจอกลม
อิโนโมโตะ
ไอ้ยินมัน
เจือดกลมกลมอายิโนโมโตะ
มันรือ
กินเหมือนหมาเลยครับ
วันนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดดุสนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าที่นี่จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะตัดเป็น EP ไปนะครับ
เรามากันที่ร้านแรกเลยนะครับร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่คนไม่ขาดสายเลยนะครับจากที่มองนะครับร้านนี้ signature ของเขาน่าจะเป็นเนื้อตุ๋นไม่ก็ไก่ตุ๋นนี่แหละครับ
มาเราต่อเรา เลยสั่งอะไรตอนนี้
สันใหญ่บวกมาม่าสุดะ
อ๋อ
เนื้อเปื่อย
เดี๋ยวสั่งอะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นเนาะ
สุดะสันใหญ่ เนื้อเปื่อยใส่หนอง
เนื้อเปื่อย
เอออ้าวเท่านี้แหละคะนาน
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น
เอามาเคบร่ำไปดิเหอะอะไร
ตอนนี้สั่งอะไรครับ
มาม่าต้มยำครับ
มาม่าต้มยำ
เรามากินกันเลย
ชัดร้อย ว่านจุด
เจอกลม
อิโนโมโตะ
ไอ้ยินมัน
เจือดกลมกลมอายิโนโมโตะ
มันรือ
กินเหมือนหมาเลยครับ
นี่ดีมึงมองแล้วไง เปรี้ยวเปรี้ยว นี่ดูกัน เดี๋ยวกูปรุงก่อนปรุงไหมปรุงไหมสั่งไปหน่อย เมนูเรามาแล้ว เดี๋ยวเราจะดูว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า เลย Sudah weh.
Sedap weh.
เคยเลยไหม Sudah weh.
เฮ็ดมาลิงกินมาม่า
อายิโนโมโตะลังเก
เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าไก่ของเขาอร่อยหรือเปล่า ว่ามาทำเรียน ไก่ตุ๋นอร่อย
มาตั้งสุดาก็นั่นเพลงมา
อร่อย วันนี้ต้องตัดเลยตัดเลย
ชิมเลย ใส่ไปนะ
ในนี่เกลือใส่เกลือ
ชีสอาร์
อันเกลือ
เกลือนี่ แต่นี่เลยกูบอกว่านั่นแหละ นี่น้ำต้ม บิสมิลลาห์แหละครบเลย นะครับ เอ้ย ครบโลกแล้ว ไอ้คนเนี้ย ทุกคนครับไอซีกัดโลกแล้ว
เจ๊
อ๋อครับเลยครับเลย
เดี๋ยวกินมันบอกไม่บ้ากินลงในน้ำ
โอ้เจ็บ นี่หนังตังเดียวดีๆไม่ ยุ่งใครวะ
เพิ่งมาแล้วเป็นเพิ่งมาไม่ได้กินเนื้อก็มายัง แต่มายัง โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเจอร้านลูกชิ้นแล้วเพราะว่าร้านลูกชิ้นเราจะซื้อไปกิน ตอนนี้เริ่มหิวแล้ว
เอากูเอ็นแล้วกันเดี๋ยว
ไม่เดี๋ยวเราจะไปซื้อลูกชิ้นกัน
เนี่ยได้นี่
ครับทุกคนเมื่อกี้เราซื้อมาจากร้านลูกชิ้นเนี่ย ไอ้นี่
โมเมนต์
กี่บาทวะบ้างกี่บาท
7 มา 20
ประมาณ
ไม่ใช่ 5 มา 20
5 ไม้มัน20 บาทเดี๋ยวซื้อมา10 11 12 ไม้เพราะว่าซื้อมา40 บาท
มัน
ถูกไหมโอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงนะครับผมไอ้นี่น่าจะเป็นกุ้ง ละ3 2 1
รอบนี้ใส่น้ำจิ้มนิดนึง
น้ำจิ้มนิดนึงครับ มาเหล็กเลยครู อันนี้นะครับเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเราชิมมันก่อน
ก็ด้านนอกมันดูใกล้กันหมดเลย
อันนี้อร่อย ลองดูนี่อร่อย ตากล้องเรือมาเรือ ตากล้อง นี่ <laughs> มันแบบมัว อร่อย เป็นไงเป็นไง เอาเลยอร่อย โอ้อร่อยจังเลย
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหรอมึงเกิดมาจากอะไรมึงบอกไม้ไผ่ กรรไกร ตะไบ หรืออะไรมึงจะเอาอะไร มึงบอกมึงจะเอาอะไรมึงเป็นอะไรชาย เอ้าชายเป็นอะไรไอ้ชาย เอาไอ้เหี้ยเป็นอะไร
โกมัน รสชาติเป็นไง นี่อะไรอันนี้คืออะไร
ลูกชิ้น
ไส้กรอกลูกชิ้นแดง ลูกชิ้นแดงเดี๋ยวเรารีวิวก่อน ลูกชิ้นแดงอร่อยอ่ะ ลูกชิ้นแดงอร่อยเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวเราไปร้านอื่นกันต่อ ทำยังไงอร่อยทำยังไง Very good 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 good.
Hey, mujo dawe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 , kita jadi orang. Mujo juga kita jadi orang. Kalau jadi bejewok kena duduk dalam hutan. Bertemu dengan budak ambil kayu godek.